สวัสดีค่ะ นี่คือช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนมื้อนี้อากาศยามเช้าบรรยากาศดีนะคะ รับตะวันนะคะ ตะวันกำลังขึ้นนะคะ ตอนเช้าๆอากาศเย็นสบายสดชื่นนะคะ สดชื่นเย็นสบายนะคะ แดดกำลังออกอ่อนๆแต่แต่หนาวหนาวนิดๆนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๋มบ้านสวนจะพาไปเฮ็ดแปลงผักจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดแปลงผักใหม่เนาะค่ะนะเอ่อเฮ็ดตามภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะปลูกอยู่ปลูกกิน ตอนนี้เดี๋ยวสิพาไปชมเอ่อไปเฮ็ดแปลงผักนะคะ ปลูกผักหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้ก็สิเริ่มเฮ็ดแล้วค่ะ มามาชมกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ แปลงผักทันสมัยค่ะบ่ต้องไปเฮ็ดคันแท่บ่ต้องเฮ็ดคูเนาะค่ะเนาะนี่คือการนำเศษวัสดุเก่าที่บ่ใช้แล้วมาเฮ็ดแปลงผักเนาะค่ะเนาะ
ใส่ท่อน้ำใส่ท่อน้ำเป็นคูเลย
คุณครูเลาก็ ใส่ท่อน้ำเป็นคูนี่ท่อน้ำนี่ก็คืออย่างดีเลยค่ะแต่กี้มันจะเป็นรางน้ำนะคะรางน้ำเราก็ใช้เป็นรองเป็นรางน้ำนะคะ ตอนนี้ก็เลยบ่ได้ใช้แล้วเราได้แกะออกมาแล้วบัดนี้มันก็บ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยังก็เลยความคิดของคุณครูหนูเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิเอามาเฮ็ดเป็นแปลงผักกันนะว่าซั้นดีกว่าถิ้มอยู่ซื่อๆพะนะนี่ก็เป็นความคิดที่ดีเนาะอืมก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะบัดเบิ่งดูบัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยได้สองแปลงอืมเฮ็ดขอบไว้อย่างดีบ่ต้องมากวนหนานบ่ต้องมากวนคูกวนหยังเนาะค่ะเนาะนี่เฮ็ดอย่างดี ต่อไปแล้วก็เฮ็ดเรียบร้อยตีกรอบแล้วเพิ่นก็สิเอาดินมาใส่เด้อจ้าสิเอาดินมาใส่เนาะค่ะเนาะสิปลูกผักไว้ถ้ากินได้กินได้ใช้เพราะว่าบ่ได้ไปหาซื้อนี่คือแปลงผักนะคะ แปลงผักของคุณครูอนุพลเนาะค่ะมันก็สิดีกว่าปลูกอยู่ที่ก็ส่วนมากตรงนั้นเขาเราก็ปลูกไว้แล้วค่ะ แต่ใส่โฟมโฟมกล่องโฟมเนาะค่ะเนาะก็พอได้ใช้ได้กิน แต่ตอนนี้ว่าสิเฮ็ดเป็นแปลงจั่งซี้น้ำก็สะดวกเด้อค่ะน้ำน้ำแรงแรงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่ติ๋มสิเปิดน้ำให้เบิ่งนะคะน้ำน้ำแรงคักค่ะเบิ่งดูจ้ะน้ำแรงแรงฉีดนี่โอ๊ยสบายค่ะนี่อันนี้ฉีดใส่ต้นบักนาวนะคะเนาะคือต้นบักนาวน้ำคือคือน้ำไดเจ้าของนะคะบ่ได้ใช้น้ำประปาแล้วใช้ไดเจ้าของปั่นขึ้นมาเอง นี่คือน้ำสะดวกเนาะค่ะพี่น้องเราก็เลย มันอยู่ใกล้น้ำคักค่ะ คือสิงามตลอดปลูกกินตลอดเลยนะคะเนาะต่อไปปลูกกินตลอดเลยน้ำก็สะดวกสบายบ่ได้ไปอยู่ไกลหลังจากเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิเอาดินมาใส่เด้อจ้า ก็สิเอาดินมาใส่ ตอนนี้กำลังเฮ็ดแปลงก่อนเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแปลง บ้านสวนของยายติ๋มก็ ก็ปลูกทุกอย่างนะคะพอได้กินที่บักนาวนะคะบักนาวแกลลอน แต่ก็มีพออยู่พอกินอยู่ดอกค่ะมันหลายต้นนะคะเดี๋ยวแม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งหมากละมุดเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกก็พามาชมหมากละมุดก่อนหมากละมุดดกค่ะกำลังเกิด หมากละมุดก็ดกดกพู้นน่ะค่ะ กำลังเกิดหมาก ลายซ้ายอยู่ค่ะ ต้นเดียวนี่กินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง เราไปอยู่ทางพู้นเราสิเห็นความดกของหมากละมุดนะคะไปอยู่ทางหนทาง กำลังสิเกิดนะคะแต่มันเกิดมาหลายๆออกมาหลายๆกินบ่ทันเดะจ้า กินบ่ทันก็ได้แบ่งปันให้พี่น้องป้องปายกินนำกัน มันหลายกินบ่ไหวค่ะ หมากละมุดต้นเดียวนี่ เขากำลังสิใหญ่ค่ะกำลังสิใหญ่ กำลังสิใหญ่ ก็ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงนี่ค่ะเดี๋ยวหมากละมุดต้นใหญ่ๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชมเนาะค่ะเนาะ กล้วยหอมทองก็ปลูกนะคะปลูกหลายอย่างหลายแนว เราก็ปลูกอยู่บริเวณหน้าบ้านเรานี่แหละจ้ะ หน้าบ้านสวนของเรานะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็สิ มาปลูกผักนะคะบริเวณบ้านเราบรรยากาศดีนะคะนั่นก็เป็นสวนยางนะคะ นั่นก็เป็นสวนยาง แล้วก็กรีดยางอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองค่ะนี่คือบรรยากาศ แล้วก็ชีวิตการใช้ชีวิตวิถีชีวิตแบบบ้านๆของสองตายายเนาะค่ะเนาะ เออ เดี๋ยวจักหน่อยจะพามาชมการเอาดินมาใส่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ทำแปลงเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
คือเฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดกรอบเรียบร้อยแล้วก็เลย รดน้ำไปก่อนเนาะค่ะเนาะ รดน้ำไว้ให้มันเปียกๆชุ่มๆไว้จักหน่อยก่อนค่ะเดี๋ยว ต่อไปก็จะได้เอา ดินมาใส่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็คือเฮ็ดกรอบเรียบร้อยรดน้ำ ให้มันดินชุ่มก่อนให้ดินแห้งแล้วก็ตอนนี้ให้มัน ชุ่มๆแล้วเราสิเอาดินมาใส่ค่ะ ก็ไปแก้เอาเนาะค่ะเนาะ ดินนี่ก็มีแต่ใบยางนะคะ แล้วเรากรอกไว้เป็นประมาณเจ็ดสิบแปดสิบสอบเลยค่ะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามสอบสี่สอบเนี่ยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลืออยู่ประมาณห้าสอบนี่แหละค่ะ สายพ่อบ้านเพิ่นก็สิสิแก้วมาใส่เอามาไว้ถ้าปลูกพืชผักนะคะปลูก ผักสวนครัวเนาะ ดินซุมนี้คือจากทุกสิ่งทุกอย่างไหลขึ้นมาจากสวนยางพู้นเนาะค่ะไหลมา พวกแร่ธาตุต่างๆสารอาหารหรือว่า อ่าพืชผักหยังที่มาหมักสะสมอยู่นี่แล้วน้ำมันไหลมามันจะมาขอนตรงนี้มี ฝุ่นมีหยังหลายค่ะมากมายหลายค่ะ ก็เลย มาแก่เอา จะกองไว้เป็นปีๆนะคะตอนนี้มีแล้ว ดินน่ะเอามาเอา เอาไปก่อน นี่ค่ะดินที่เตรียมจะไปปลูก เตรียมจะไปปลูก ดินก็ขุดจากนี่แหละค่ะจากเพราะว่าดินมันก็ได้ลักษณะของสีนะคะเนาะโอ้ เอาง่ายขึ้นเอาง่ายขึ้นหนึ่ง เอารถมาดักเอาก่อน เราก็มีเครื่องทุ่นแรงเนาะค่ะเนาะได้ใช้รถเข็นนะคะใช้รถเข็น บ่ได้ยกได้หามหยังดอกค่ะบ่หนัก ที่จริงมันก็หนักอยู่ดอกแต่เราใช้รถเนาะค่ะเนาะเอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสามอึ๊บนะคะยันซอยอึ๊บ สุดยอดนะคะซอยกันเฮ็ดซอยกันทำค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราก็จะ ไปแล้วค่ะไปหมอง แก้ว นี่ค่ะตามเอ่ออีสานบ้านเรานะคะเฮ็ดง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบง่ายๆเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปลูกเอ่อพืชผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ ปลูกพืชผักสวนครัวนี่ค่ะพ่อบ้านก็เป็นคนขยันขันแข็งนะคะวิถี ชีวิตบ้านๆนะคะของแม่ติ๋มนะคะอยู่อยู่ในสวนยางก็ก็แก๊กในสวนยาง นะคะ ตอนนี้ก็ได้ดินมาแล้วจ้านะคะแก่มาแล้วค่ะเนาะใส่รถเข็นมาดินนะคะ มาแล้วค่ะดินที่ หมักไว้เป็นปีเลยค่ะเนาะ เอาไว้ในถุงอ้าว เราหมักไว้ได้เป็นปี บัดนี้ที่ส่วนผสมของดินมันก็สิมีเทิงหมากยางเทิงใบยางแล้วก็เทิงมีกิ่งไม้ง่าไม้อยู่หั้นล่ะค่ะผสมกันเป็นโดนมันก็เปื่อยเนาะค่ะเปื่อย เปื่อยกลายเป็นปุ๋ยนะคะดินนี่ ก็เลยไปเอา มาแล้วก็มาเฮ็ดเป็น ที่มาปลูกผักนี่ล่ะค่ะเอาไปมาก็โอเคแล้วเด้อนี่นะ ได้ดินดีแล้วจ้าดินดำร่วนนะคะดินร่วนซุย มองไปเอาก็บ่ไกลนะคะอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะอยู่สวนยางเจ้าของนี่ล่ะจ้าเพราะว่าเราเรากรอกดินไว้เนาะ กรอกใส่ถุงปุ๋ยไว้เป็นปีค่ะเป็นปี แล้วเราจะเอามาปลูก ผัก นะคะ